คาร์ดิโอแบบไหนดีที่สุด สวัสดีครับ ผมเต็นท์ฐานาทีจาก Better Fitness นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่พูดถึงลักษณะของการคาร์ดิโอนะครับ เราจะมาตอบคำถามที่ว่าคาร์ดิโอแบบไหนดีที่สุดสำหรับลักษณะการคาร์ดิโอแบบที่ 1 นะครับ LISS Low Intensity Steady State นะครับ คือการทำคาร์ดิโอที่มีความเข้มข้นต่ำทำต่อเนื่องสม่ำเสมอเป็นระยะเวลานานๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกาย มีน้ำหนักตัวที่มาก แล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่หลังและข้อต่อนะครับทำให้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ ลักษณะต่อมานะครับในแบบที่ 2 คือ MIST Medium Intensity Steady State นะครับ คือการทำคาร์ดิโอที่มีความเข้มข้นปานกลางทำต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ เป็นการ challenge ขึ้นมาจาก LISS นะครับ ก็คือการทำคาร์ดิโอที่ ไม่เหนื่อยจนเกินไป หรือไม่เบาจนเกินไปนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีรูปร่างหรือน้ำหนักตัวที่เหมาะสม แล้วก็ชอบการออกกำลังกายที่ไม่เหนื่อยจนเกินไป หรือเบาจนเกินไปนะครับ ส่วนในลักษณะที่ 3 HIIT High Intensity Interval Training หรือพวก Circuit Training เป็นการคาร์ดิโอที่มีความเข้มข้นสูง แบ่งการทำออกเป็นช่วงๆนะครับ ข้อดีของการทำ HIIT ก็คือประหยัดเวลาและสามารถทำให้เราเผาผลาญได้เยอะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความท้าทายหรือนักกีฬาที่อยากจะเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ร่างกายให้เพิ่มมากขึ้น แต่ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ หรือคนที่มีอาการบาดเจ็บต่างๆนะครับ ทีนี้กลับมาคำถามที่ว่าคาร์ดิโอแบบไหนล่ะดีที่สุด พอเรารู้ข้อมูลตรงนี้แล้วเราก็จะสามารถสรุปได้ว่าไม่มีอันไหนดีที่สุดมีแต่เหมาะกับใครมากกว่ากัน เช่น คนที่ชอบการออกกำลังกายแบบ HIIT ก็ไม่ควรละเลยที่จะทำ LISS และ MIST เพราะ 2 อย่างนี้ก็สามารถช่วยพัฒนาระบบหัวใจของเราให้ทำงานอย่างต่อเนื่องได้เช่นกัน สิ่งที่เราจะแนะนำในการทำคาร์ดิโอต่างๆนะครับ LISS เนื่องจากมันเบามากๆ เราจึงต้องทำเป็นระยะเวลานานๆนะครับ 200-300 นาทีต่ออาทิตย์ หรือแบ่งง่ายๆ คือวันละ 1 ชั่วโมง 5 วันต่ออาทิตย์นะครับ และต่อมาก็คือ MIST เนื่องจากการทำคาร์ดิโอมีความหนักมากกว่า LISS เราจึงควรทำอยู่ที่ 150 นาทีต่ออาทิตย์ แบ่งได้เป็น 30 นาที 5 วัน หรือ 50 นาที 3 วันก็ได้ครับสำหรับคนที่ชอบความท้าทายนะครับ ก็คือการทำ HIIT จะทำแค่ 50-70 นาทีต่ออาทิตย์เท่านั้นเอง ลองแบ่งทำ 3-5 วันแล้วแต่สะดวก แต่ไม่แนะนำให้ทำทุกวัน เพราะว่าการทำ HIIT จะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ อาจจะทำให้เกิดอาการล้าและรู้สึกไม่อยากออกต่อๆไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจหรือมีคำถามอะไรก็ลองเข้ามา inbox หรือถามคำถามพวกเราได้ที่เพจของเรานะครับ และใครที่ชอบคลิปวิดีโอหรือสาระดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ความฟิต แต่ชีวิตต้อง better ครับ